สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ครับกลับมาเจอกับครูเออีกครั้งในวิชาสุขศึกษานั่นเอง ในส่วนของวันนี้ครับเราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่3ครับการล่วงละเมิดทางเพศ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ไปกันเลยครับ
นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมครับเปิดหน้าที่ 47 เลยครับดูข้อที่1ครับการล่วงละเมิดทางเพศเขาบอกว่าการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยครับหมายถึงการกระทำหรือการพูดเกี่ยวกับเรื่องเพศที่เกี่ยวกับการพูดลามกอนาจารต่างๆเลย แล้วก็การแสดงออกทางเพศต่อผู้อื่น โดยผู้นั้นเนี่ยไม่ยินยอมให้ทำเช่น 1. การใช้สายตาที่แท้อารมณ์ และสายตาที่แท้อารมณ์กอดจูบ ลูบคลำแล้วก็ข่มขืนด้วย แล้วก็ใช้กำลังเนี่ยครับข่มขู่หรือล่อลวงให้มีเพศสัมพันธ์นั่นเองนะครับนี่คือการล่วงละเมิดทางเพศนะลูกนะต่อมาที่2ลูกข้อที่2นะครับสิทธิ์ในร่างกายนะครับสัมผัสที่ไม่ดีแล้วก็สัมผัสที่ดีนะครับมีอยู่2อย่างนะลูกนะสัมผัสที่ไม่ดีแล้วก็สัมผัสที่ดีนั่นเองนะครับเด็กๆทุกคนเนี่ยครับมีสิทธิ์ในร่างกายของตนเองอยู่แล้วนะครับเราเป็นเจ้าของร่างกายใช่ไหมไม่มีใครสามารถมาจับมาแตะต้องนะครับมาสัมผัสรูปไล้ร่างกายเรานะครับถ้าเราไม่ยินยอมนะลูกนะครับไม่ว่าเพศไหนก็อาจจะถูกล่วงละเมิดทางเพศได้เช่นเดียวกันไม่จำเป็นต้องเป็นเพศหญิงอย่างเดียวเพศชายก็สามารถถูกล่วงละเมิดทางเพศได้เหมือนกันนะลูกนะเรามาดูกันเลยครับอันล่างสุดตรงนี้ลูก เขาบอกว่าสัมผัสที่ไม่ดีสัมผัสที่ไม่ดีเนี่ยนะครับคือสัมผัสที่เราไม่ต้องการซึ่งเป็นสัมผัสที่มากเกินไปจนเราเนี่ยอึดอัดรู้สึกอึดอัดมาทำที่มาทำกับเราแบบนี้เพราะเราเนี่ยไม่ได้ทันตั้งตัวแล้วก็ไม่ได้ขออนุญาตเราก่อนด้วยในการทำนะครับและสัมผัสที่ไม่ดีเนี่ยอาจมาจากคนที่ใกล้ชิดก็ได้แล้วก็อาจมาจากคนที่มองไม่รู้จักก็ได้เช่นกันนะครับ เรียนมาดูหน้าที่48ครับสัมผัสที่ดีแล้วสัมผัสที่ดีเนี่ยเป็นการสัมผัสร่างกายภายนอกโดยที่เราเต็มใจผู้ที่มาสัมผัสเนี่ยจะหยุดเมื่อเราไม่ชอบผู้ใหญ่เองก็ไม่มีสิทธิ์มาบังคับให้เราไปกอดหรือว่าหอมใครนะครับถ้าเราไม่ต้องการเราสามารถปฏิเสธได้เลยนักเรียนดูตามรูปตรงนี้เห็นไหมไอ้ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าอะไรครับน้องน่ารักจังขอหอมแก้มหน่อยได้ไหมเราก็ไปเลยครับปฏิเสธไปครับไม่ได้ครับประมาณนี้นะลูกนะส่วนสัมผัสที่ดีเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเรากอดพ่อแม่พ่อแม่กอดเราพ่อแม่หอมแก้มเรานะครับเราหอมแก้มน้องชายอะไรน้องสาวเราแล้วก็ เรากอดปู่ย่าตายายเราอันนี้คือสัมผัสที่ดีนะครับ ต่อมากรอบสีฟ้าด้านล่างจะมีอยู่4หัวข้อใหญ่ๆสิทธิมนุษยชนนะครับหมายความว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยมีความเท่าเทียมกันแล้วก็มีความเป็นเสรีด้วยมีความเป็นเสมอภาคของบุคคลผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยมีความเท่าเทียมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนนะครับเพศไหนอายุไหนทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดนะครับต่อมาสิทธิทางเพศลูกข้างล่างครับสิทธินะครับทางเพศคือบุคคลเนี่ยมีสิทธิ์ตัดสินใจในเรื่องเพศของตนเองไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชายหรือว่าเพศที่3นั่นเองนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่สร้างความเดือดร้อนคนอื่นด้วยอันต่อมาที่3ครับความเท่าเทียมของเพศเห็นไหมที่ควิกบอกไป มือครับ คือความเสมอภาคทางเพศนั่นเองหมายถึงความเท่าเทียมในสิทธิหน้าที่เสรีภาพโอกาสทางการศึกษาทุกอย่างเท่ากันหมดเลยนะครับความรุนแรงความรุนแรงนะคราวนี้ความรุนแรงเราเจอได้บ่อยทั้งในครอบครัวทั้งในด้านของครอบครัวที่เราเห็นข่าวใช่ไหมลูกทั้งโรงเรียนทั้งอะไรต่างๆนานาหมายถึงการใช้วาจาคุกคามต่อต้านหรือว่าใช้กำลังใช้อาวุธนะครับทำร้ายคนอื่นหรือว่าบุคคลหรือกลุ่มคนนั่นเองซึ่งมันจะอาจก่อให้เกิดสภาพที่จิตใจเราเนี่ยที่แย่ลงนะครับนะแล้วก็อาจจะบาดเจ็บรวมถึงการเสียชีวิตได้เลยเช่นกันนะครับ มาเรียนมาดูหน้าที่ 49 ลูกเขาบอกอันที่3ใช่ไหม3การหลีกเลี่ยงและป้องกันพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศนะครับอันที่1คืออะไร แต่งกายสุภาพเรียบร้อยให้เหมาะสมกับกาลเทศะไม่ใส่กางเกงสั้นจนเกินไปไม่ใส่เสื้อสายเดี่ยวอะไรประมาณนี้ใช่ไหม2ถ้ามีใครมาจับหรือว่ามาแตะสัมผัสรูปไล้เนื้อกายเราเนี่ยถ้าเราไม่ชอบหรือว่าไม่แน่ใจว่าไม่ชอบใจอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถพูดดังๆได้เลยว่า ออกไปนะอย่ามาใกล้อะไรอย่างนี้ไม่ชอบแบบนี้อะไรอย่างนี้ก็พูดไปเลยนะครับ3ไม่หลงเชื่อคำเชิญชวนนะครับควรปฏิเสธอย่างสุภาพด้วยนะลูกนะครับ4ไม่อ่านหนังสือหรือว่าดูสื่อลามกนะครับเพราะว่าสมัยนี้ในสื่อพวกเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมีสื่อลามกเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องพิจารณาด้วยว่ามันดีหรือว่าไม่ดีนะครับ5ไม่เสพสารเสพติดทุกชนิดแล้วก็ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยอันที่6เคารพในสิทธิร่างกายของผู้อื่นเช่นเดียวกันนะครับไม่ควรบังคับเขานะครับ ถ้าเขาไม่ยินยอมนะลูกนะครับ เรามาดูงานแล้วครับหน้าที่50ลูกกิจกรรมการล่วงละเมิดทางเพศเขาให้นักเรียนอ่านกิจกรรมนะครับอ่านสถานการณ์นี้4สถานการณ์1 2 3 4เนี่ยให้อ่านสถานการณ์อย่างเช่นสถานการณ์1เนี่ยปูเป้สวมกางเกงขาสั้นไปเที่ยวกลางคืนและยืนรอรถโดยสารประจำทางคนเดียวในที่เปลี่ยวและมืดอันนี้เสี่ยงไหม เสี่ยงแน่นอนใช่ไหมครับเสี่ยงนักเรียนก็ลองอ่านทุกสถานการณ์แล้วมาตอบคำถามด้านล่างอย่างเช่นสถานการณ์ใดนำไปสู่การถูกล่วงละเมิดทางเพศตอบได้มากกว่า1ข้อเห็นไหมอ่านสีเขียวที่เพิ่งอ่านทีนี้เสี่ยงเลยก็ติ๊กสีเขียวก็ติ๊กตรงสถานการณ์ที่1แล้วลองอ่านดูว่าไหนเสี่ยงบ้างก็ต่อไปนะครับลองทำเองตรงนี้นะ ครับหน้าที่51ครับผมให้อ่านข้อความไม่ขีดเครื่องหมายถูกแล้วก็เครื่องหมายผิดนะครับ ในข้อถูกเนี่ยควรปฏิบัติผิดเนี่ยไม่ควรปฏิบัตินะลูกนะอย่างแรกเลยครับตรงกรอบสีชมพูนะสีชมพูนะแต่งกายล่อแหลมแล้วเข้าไปอยู่ในที่เปลี่ยวเนี่ยควรปฏิบัติไหมไม่ควรก็กากบาทไปเลยไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะจะทำให้ขาดสติถูกไหมควรไหมถูกก็ติ๊กถูกไปแค่นั้นเองนะครับและด้านล่างครับเขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ด้านบนตรงนี้ อ่านตรงนี้ครับแล้วตอบคำถามด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะลองอ่านให้ฟัง ปุ้ยเดินกลับบ้านคนเดียวและต้องเดินผ่านในที่เปลี่ยว อยู่ๆมีคนแปลกหน้ามีพฤติกรรมแปลกๆเดินเข้ามาหาแล้วก็ตอบคำถามด้านล่างนี้ครับ 3.1 สถานการณ์ข้างต้นเป็นสถานการณ์เสี่ยงทางเพศหรือไม่เพราะอะไรเสี่ยงไหมเสี่ยงครับก็ตอบเลยติ๊กถูกตรงว่าเสี่ยงเพราะว่าอะไรครับอาจก่อให้เกิดการล่วงละเมิดทางเพศได้ลองอ่านแล้วตอบดูนะครับ เฮ้ยมาดูหน้าที่52ต่อเลยครับเขาบอกให้นักเรียนสังเกตภาพพวกนี้สองอันนี้จะเหมือนกันนะคุณจะอธิบายข้างบนนะครับมันเหมือนกัน แล้ววิเคราะห์สาเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นพร้อมแนวทางการปฏิบัติตนเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกล่วงละเมิดทางเพศนั่นเองใช่ไหมครับเห็นรูปภาพไหมครับรูปภาพคืออะไรเด็กแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งเอาขนมยื่นให้เด็กมั้งใช่ไหมครับหรือว่าคุยกันใช่ไหมครับเขาบอกว่า คืออะไรอ่ะสาเหตุคืออะไรครับสาเหตุพูดคุยกับคนแปลกหน้าใช่ไหมเดินกลับบ้านคนเดียวคืออะไรต้องตอบว่าพูดคุยกับคนแปลกหน้าติ๊กถูกอันนี้ไม่ใช่เดินกลับบ้านคนเดียวใช่ไหมเขานั่งอยู่ใช่ไหมผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับอาจถูกล่วงละเมิดทางเพศได้เห็นไหมก็ตอบแบบนี้ไปตามตัวอย่างที่เพื่อนขึ้นให้ดูเห็นไหมครับ นักเรียนลองทำเองนะครับตรงนี้นะลูกนะข้างล่างก็เหมือนกันให้อ่านแล้วลองตอบเองนะครับส่วนหน้า53ลูกให้นักเรียนแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสมไม่ต้องแบ่งอยู่บ้านทำคนเดียวครับ นะครับแล้วร่วมกันนะครับวิธีแก้ไขปัญหามานะครับสองสาเหตุตรงนี้มาดูตรงนี้กัน ตรงนี้ครับเขาบอกให้นักเรียนเนี่ยครับ อ่านตรงนี้ก่อนสีชมพูที่เขายกตัวอย่างมาให้ก่อนครับพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศ เรามาดูกันเลยสาเหตุคืออะไรที่จะนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศคืออะไรบ้างยกตัวอย่างให้เลยครับ เล่นจับสัมผัสตัวกับเพื่อนต่างเพศอย่างเช่นคุยเป็นผู้ชายไปเล่นสัมผัสตัวต่างเพศกับผู้หญิงเนี่ยเหมาะไหมไม่เหมาะก็เขียนไปเลยครับข้างล่างก็อาจจะอยู่ลำพัง2 ต่อ 2ในที่ลับตาผู้ใหญ่อยู่ลำพังกับเพื่อนต่างเพศในที่ลับตาผู้ใหญ่2 ต่อ 2สมควรไหมล่ะไม่สมควรก็เขียนไปใช่ไหมครับแล้วก็เขียนแนวทางการแก้ปัญหามาด้วยนะ พอเสร็จแล้วด้านล่างครับด้านล่างให้นักเรียนนำคำนี้มาเติมตรงนี้ให้เป็นประโยคให้ครบให้สมบูรณ์แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ทำหน้าที่45แล้วก็55เลยครับเป็นหน้ากากบาททำให้เสร็จนะครับสำหรับ หน่วยการรู้ที่3ก็มีแค่นี้ครับผม ก็จบลงแล้วครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่3ครับการล่วงละเมิดทางเพศนั่นเองนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับนักเรียนอย่าเพิ่งถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์นะลูกนะรอบทที่4ก่อนนะครับเพราะครูจะให้ถ่าย2บทพร้อมกันในการส่งมาครูจะได้เช็คได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจไม่มากก็น้อยเลยเช่นเดียวกันนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ต้องกล่าวว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย